ชีวิตประจำวันของฉัน อยู่ในสวนกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ อยู่ในสวนก็มานั่งพักเหนื่อยกัน เหนื่อยนักก็พักเหนื่อย พอเราพักเหนื่อยเราก็มีสิ่งดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกเหมือนเดิม นี่ก็คือหนึ่งสิ่งดีหนึ่งสาระประโยชน์ ที่คุณนกนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ เจ้าดอกไม้ดอก ขาวๆนะคะ ลักษณะเขาก็สวยงามเลยทีเดียวนั่นแหละ นี่ก็จะมีให้เห็นเยอะแยะมากมายอยู่ในสวนนะคะ ท้องถิ่นบ้านเพื่อนๆ หลายๆบ้านหลายๆถิ่นหลายๆที่ ก็คงจะมีเหมือนกันแบบนี้ แต่ก็อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน เรียกแตกต่างกันไปตามท้องถิ่น ลักษณะก็ประเภทเดียวกันนั่นแหละนะคะ แต่ว่าการเรียกชื่อเนี่ยก็อาจจะ เป็นไปตามท้องถิ่นเรียกไม่เหมือนกันนะคะ นี่ดูชัดๆนะคะ ดูใกล้ๆ ลักษณะใบเขาเป็นแบบนี้ ก็มีหญ้าหลายชนิดนะคะ เพื่อนๆ หญ้าหลายชนิดที่มีลักษณะคล้ายๆกัน ใบคล้ายกัน ดอกคล้ายกัน แต่อาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆ ดอกอาจจะแตกต่างกันบ้างนิดหน่อย ใบอาจจะคล้ายคลึงกัน ก็จะมีส่วนแตกต่างกันบ้างนะคะ แต่ชื่อก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ คุณประโยชน์ ใดๆก็ดีนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียว วันนี้คุณนกก็เลยนำเจ้าพืชชนิดนี้มาฝากเพื่อนๆนะคะ บ้านไหนมีบ้างเนาะนะคะ แต่บ้านคุณนกนี่มีเต็มสวนเลยนะคะ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยมีหรอก แต่พักหลังๆนี่ก็จะมีพืชนานาชนิดนะคะ มีต้นไม้แปลกๆมาให้เราเห็นกันอยู่มากมาย นี่นะคะ เขาก็ขึ้นเป็นป่าเป็นดงแบบนี้แหละ เยอะแยะมากมายนะคะ ก็อาจจะสอดแทรกไปกับเจ้าพืชชนิดอื่นๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ความสวยงามของเขา ที่เรานำมาให้ชม เยอะนะคะเพื่อนๆ ในขณะที่เราถ่ายกันอยู่นี่ก็จะมีผีเสื้อบิน เวียนวนอยู่บริเวณตัวเรา ดูกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ นี่เป็นปกติแล้วก็จะมีดอก ดอกเขาจะรอบๆเลยนะคะ บริเวณที่เป็นรูๆแบบนี้ก็คือ มีดอกนะคะ แต่เขาก็จะร่วงโรยไปตามกาลเวลา แล้วมันต้นอะไรล่ะคะคุณนก คุณก็อารัมภบทมาตั้งนานแล้ว เรียกแตกต่างกันไปนะคะเพื่อนๆ บางคนอาจจะเรียกว่าหญ้านกเค้า บางถิ่นบางที่ก็อาจจะเรียกว่าเจ้าต้นหญ้าหัวโต ก็แล้วแต่ละท้องถิ่นจะเรียกแตกต่างกันไปนะคะ